สวัสดีค่ะ ออนไลน์นะคะ วันนี้เราจะมา ศึกษา ตามสภาพจริงนะคะ ก็คือเราจะทำการสังเกตนะคะ การเกิดขึ้นจากการถ่ายโอนพลังงานเนาะ อ่า อย่างที่บอกนะคะในคลิปแรกที่เรา ได้ทำการ ทำความเข้าใจไปนะคะคลื่นคืออะไรคลื่นก็คือการรบกวนพลังงานอ่ะทีนี้เราจะมา เรียนรู้ตามสภาพจริงนะคะ ไปดูกันเลย โอเค มาดูกันต่อนะคะ เวลาเรา เอ่อ จะทำการถ่ายโอนพลังงานนะคะ พลังงานที่ มือเราเนี่ยนะคะได้รับก็คือเราได้จากการกินเนาะจากการกินข้าวนะคะ นั่นก็คือพวกพืชใบเขียว แบบนี้มันจะเป็นผู้ผลิตนะคะ แล้วเราก็จะได้ข้าวได้มะม่วงได้ คือได้พืชทุกอย่างที่ออกมาที่เป็นพลังงานนะคะ เราก็กินปุ๊บ มือเราก็จะสามารถขับเคลื่อนร่างกายได้นะคะ เปลี่ยนพลังงาน เคมีเป็นพลังงานกลนะคะอ่ะทีนี้ ก้อนหินที่อยู่ในมือนะคะ ก้อนหินที่อยู่ในมือนี้นะคะ ก็ คือ จะเป็นตัวที่ ไปถ่ายโอนพลังงานให้กับน้ำนะคะอ่ะเดี๋ยวจะโยนจะโยนก้อนหินลงไปนะคะ สังเกตนะคะ ปึ๊บ เห็นไหมโอเค เพราะฉะนั้นในการที่เราโยนวัตถุ ลงไปในน้ำนะคะ วัตถุนี้ที่อยู่ในมือของเราก็จะได้รับการถ่ายโอนพลังงานจากตัวเรานะคะ จากนั้น ก็เราใช้พลังงานเนี่ยขว้างวัตถุออกไปแบบ projectile นะคะ projectile ปึ๊บ โอเค อ้าวอันนั้นก็คือ น้ำที่มัน กระเพื่อม น้ำที่มันกระเพื่อม นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดคลื่น ก็คือเกิดการถ่ายโอนพลังงาน นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้สำหรับการเกิดคลื่นน้ำจากการถ่ายโอนพลังงาน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย